Oh shit. Here we go again.
อ้าวตายไปแล้ว <laughs> กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการต่อสู้นะครับหนีสิครับรออะไร หนียังไม่พ้นเลยจุบปุ๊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 บเฮ้ยจุบปุ๊บ เฮ้ยจุบปุ๊บปุ๊บอ่ะ ปุ๊บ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 เออเดี๋ยวอ๋อตายตายตาย นึกว่าไม่ตาย เฮ้อของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ข้างล่างนั้นทำได้ นี่ต้องมาข้างบนใช่ไหม อ๋อนึกว่าไม่มีทางไปต่อ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหลุ้นเลยโอ้ยนี่เราไม่ได้เล่นมานานมากเลยเนี่ยนี่เราก็ยัง ผ่านมาได้แล้วนี่อะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นหวัดโอ้ ไม่ไหวแล้วผมรู้สึกผมอยากจะจามซะหน่อย ไม่ใช่ว่ามีอะไรพุ่งใส่หน้าแล้วนะ นั่นไงระเบิด ด้านล่างเออเจอเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นแผนนี้ปุ๊บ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 ขึ้นมา โอ้ เออน่าจะมีด่านที่ให้กระโดดเยอะๆแบบนี้มากนะ แดชเข้าไปสิ <laughs> ใช่แล้วนี่เล่นแบบไม่ได้ใช้หัวอะไรเลยเนี่ย ข้างล่างนี่ <laughs> ทำไมข้างล่างมัน ระเบิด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  อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 อะไรอะไรอะไร หาทางนี้ที่ไล่เรียบร้อยอ่ะไม่มีระเบิดแฮะ เดี๋ยวพอระแวงระเบิดมากๆระเบิดไม่มี เขาพยายามทำให้เราไม่ระแวงนะครับมีธนูด้วยเหรอธนูธนูธนูอุ๊ยจุ ไงเล่า ธนูฮะ นี่มันยุคไหนแล้ว มาใช้อะไรธนู เออ <laughs> ว่าแต่เขานี่มันยุคไหนแล้วใช้อะไรแต่ดาวกระจาย <laughs> โอ้โห เฮ้ย มีกาด้วยกากากา กา กา Out of my way <laughs> อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนั่นสินี่สิ <laughs> ที่อันตรายที่แท้จริง ธนูอะไรอย่าไปกลัวฮู้ ตราบใดที่เรายัง สามารถเอาชนะ <laughs> ปืนได้ธนูก็ไม่ต้องกลัวละเฮ้ย ติดลูก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เออเถอะ อ้าว <laughs> ทำไมตายเร็วอย่างนี้ เอ้า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ อะไรนะ หืมหืม หืมหืมหืม อะไรนะหืมหืม จริงๆแล้วอ่ะผมว่าผ่านด่านนี้ได้ง่ายๆแต่ที่ผมไม่ยอมผ่านเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผม อยาก เพราะว่าผมอยากจะทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างนั่นเองให้คนดูรู้สึกว่าแบบอุ้ยอู้หวาดเสียวหวาดเสียว สุดยอดเลยไม่สามารถคาดเดาการเล่นของผมได้อะไรอย่างนี้เห็นไหมจริงแล้วผ่านได้นะครับ เนี่ยพอเล่นจริงจังคนก็แบบโอ้น่าเบื่อน่าเบื่อ น่าเบื่อจริงๆเลยไอ้นี่ก็เล่นเก่งจังเลยเออรู้แล้วว่าเก่งแต่ช่วยอะไร ทำให้มันน่าตื่นเต้นกว่านี้หน่อยได้ไหมผมคิดอย่างนี้นะแล้วก็ยิงอันนี้ทีนี้ระเบิดก็จะร่วงลงไปพอระเบิดร่วงลงไปปุ๊บก็เฮ้ยกระโดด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  โอ้โหโอ้โหโอ้ เดี๋ยวเราวางแผนกันใหม่ก่อนนะโอเคเราจะไม่ใช้ทางนั้นเด็ดขาดนะครับเราจะไปทาง กลางนะครับและนี่ก็คือวิธีการที่เราจะผ่านด่านนี้อย่างง่ายดายนะครับ แดชเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็กระโดดขึ้นมานะครับกระโดดขึ้นมาแล้วก็ปืนยิงไปหนึ่งที อ้าวเราไม่มีแดชแล้วอ่ะทำไงดีจริงๆเราอาจจะไม่ต้องใช้แดชก็ได้นะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว ยังไงดีครับยังไงดีครับระเบิดปืน อันนี้ไปทางไหนต่อลงไปข้างล่างใช่ไหม ได้เลยลงไปข้างล่าง นั่นนี่ <laughs> ลงไปเจอเซอร์ไพรส์แน่นอน มาเลย พร้อมรับทุกการเซอร์ไพรส์อ้าวไม่มีแฮะ นี่ไงเซอร์ไพรส์เนี่ย คิดว่าของแค่นี้เราหลบไม่ได้อะฮะ หืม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 อะโถเอ้ย <coughs> เนี่ยพอผมเล่นจริงจังแล้วมันก็ผ่านง่ายๆอย่างเงี้ยมันผ่านง่ายๆอย่างเงี้ยโอ้โถ ใครก็จะไปอยากดู เดี๋ยว <laughs> ลืมไปกระโดดขึ้นไม่ได้เฮ้ยนี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ว้าวเช้าวันใหม่อันสดใส มาแต่ให้เราไปไหนเนี่ยทำไมทางเยอะจังเลย แสดงว่ามีทาง เฮ้ยมัน <coughs> หนึ่งสอง ไม่ทัน <laughs> แล้วมันจะผ่านไปได้ยังไงอย่างนี้ไงครับ เหตุการณ์เมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับจริงๆที่เหลือ2ชีวิตนี่ ไม่ใช่อะไรนะครับผมพอดีผมเพิ่งอัดใหม่แล้วอยู่ๆมันก็ตายนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
หนึ่งสอง หนึ่งสองเปิดประตู มันเปิดไม่ได้ต้องไปหา นี่มาก่อนนะครับเดี๋ยวเลยเนี่ยเราต้องขึ้นไปหันรีบเร็วเข้า เฮ้ยโหใช้แดชไม่ได้ รู้เลยถ้าแดชไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
お前はもう死んでいる。何？
ไม่มี เอาโดนธนูยิงตาย เป็นลิ้นราคาแพงนะครับลิ้นพัน เฮ้ยชุบฟุบปุ๊บอ้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นแหละ มีอีกไหม มีอีกคนไหมเธอ มีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอ ดีแล้วที่เขาแบบไม่เล่น <laughs> กลับขากลับแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โห แต่ขามามีเซอร์ไพรส์นี่แหละ อย่ามาดวลความเร็วกับเรา เราเจอมาจนชินแล้ว เกือบ นักประโชยังเข้าข้างคนอย่างเราอยู่ จุด save มันอยู่แค่ข้างหน้าเอง ใช้ไหม ไม่ใช้ครับ อ้าวตาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อย่างนี้ได้ปุ๊บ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 นี่อย่างนี้ได้นี่อย่างนี้ได้นี่อย่างนี้ได้ไปอย่างนี้ครับพอไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บครับผมเดินลงไปครับผมเดินลงมาปุ๊บ เดินลงมาเปิดประตูครับผมในการกด ดาวกระจายครับผมแล้วก็วิ่งมาครับผมหลังจากนั้นก็จะเปิดตุ้มตามกันนิดหน่อยนะครับผม มีหินงอกหินย้อยหินงองงอย้อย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 อะไรสักอย่างหนึ่งออกมานะครับ อ้าว ฟึบอ้าวโดนข้างบนตายเลย ไม่ยอมครับผมสองชีวิตครับผมต่อชีวิตตัวเองเราไม่ยอมแพ้แค่นี้อย่างแน่นอน เฮ้ย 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 เฮ้ยยังไม่ผ่านไม่ถึงครึ่งด่านเลยนี่น่าจะครึ่งด่าน ครึ่งด่านแล้วที่เหลือสู้สู้ <laughs> สู้ยังไงดี โอ้ขอบคุณมากที่มีที่ให้จุ๊ก ทำไมหินไม่ล้ม เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนน่าจะเป็นที่เก็บให้ไปเก็บดาวแน่ๆเลย แต่ก่อนนั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่าเสียงฟิวฟิวฟิวนี่คืออะไร เสียงใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้น อะไรอ่ะ นี่ โอเคได้จุดยุทธศาสตร์มาแล้ว เดี๋ยวนั่นอะไร มันเป็นจังหวะครับผม พอหนึ่งขึ้นปุ๊บเราลงไปสองเลยครับ แล้วก็โดนแทงตายกันข้างล่างนะครับครับ เฮ้ยเยอะตาย อ่า เฮ้ยอ๋อ ตรงนี้มันเกาะได้โอเคขอบคุณที่ไม่มีระเบิดให้เรา ตาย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 
Rewind.